สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ อี พี หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Wands หรือว่าไพ่หกไม้เท้านะครับไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายๆท่านในตอนนี้เรียกว่าเหมือนกับเราเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆเริ่มออกมาจากปัญหาแล้วใครหลายคนทำไมถึงต้องออกมาล่ะทำไมถึงแบบเริ่มไปข้างหน้าล่ะเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะไม่ได้เจ็บไม่ได้เสียใจไม่ได้ปัญหาความรักแต่ขอตอบว่าเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยหมายความว่าอะไรตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นดวงแห่งความรักก็เลยขอคิดว่าอวยพรให้กับชาวราศีพฤษภด้วยว่าคุณเหมือนครับดวงเดินหน้าแหละเดินหน้าเพื่อไปหาสิ่งดีๆเดินหน้าไปไปหาความสุขคุณอาจจะเคยเจ็บปวดเคยผ่านปัญหาความรักมาแต่ท่านเป็นแบบนั้นหรือใครหลายคนอาจจะโสดอยู่ก็ขอตอบว่าดวงของคุณค่อนข้างจะออกมาเดินหน้าแล้วหมายความว่าตอนนี้เหมือนกับชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเริ่มหลุดพ้นจากปัญหาเริ่มขี่ม้าสีขาวเริ่มทำในสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วคือการยอมเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันทำร้ายเรามาตลอดเช่นการผ่านความเจ็บปวดผ่านความมั่นคงผ่านความรอคอยที่เหมือนกับคุณอาจจะรักใครสักคนหนึ่งมากๆแต่เห็นไหมครับ ทำไมถึงพูดถึงความเจ็บปวดล่ะ Queen of Swords หรือราชินีถือดาบใครหลายคนชาวราศีพฤษภท่านจะเป็นกับผู้หญิงคนนี้เลยถือดาบไว้ในมือตลอดเลยถือดาบไว้ในมือมานานแล้วนะหมายความว่าคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจมานานแล้วนะร้องไห้มานานแล้วนะเพื่อเหมือนกับเอื้อมมือไปหาเขาว่าเธออยากจะกลับมารักกันหรือเปล่าเรากลับมารักกันได้ไหมเรากลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหมใครหลายคนยืนแบบนี้เฝ้ารอเขาแบบนี้ด้วยความทรมานเฝ้ารอเขาแบบนี้ด้วยความเจ็บปวด เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำร้ายตัวเองทำไมเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะถือดาบแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นควีนถือดาบใบนี้ถามว่าเรารักเขามากแค่ไหนลองนับท้องฟ้าดูสิครับ นะครับมันเหมือนกับสายฝนที่มันตกลงมามันคือความเจ็บปวดน้ำตาแห่งความเสียใจอะถ้าเกิดถามว่ารักเขาแค่ไหนลองนับทะเลทรายดูสิครับ ลองนับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้อะเพราะฉะนั้นควีนถือดาบหมายความว่าชาวราศีพฤษภผมอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเราถือดาบไว้ในมือนานแล้วนะเราเสียใจมานานแล้วนะเราทำร้ายตัวเองมานานแล้วนะเราเจ็บปวดมานานแล้วนะเราเสียใจมานานแล้วนะสงสารกันบ้างไหม นั่นเองนึกเสียว่าสงสารประมาณนั้นถามว่ารักเขาแค่ไหนนับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ลมหายใจความเจ็บปวดน้ำตาแห่งความเสียใจอะลองนับสายฝนที่ตกลงมาสิลองนับฝนที่ตกลงมาจากฟ้าสินั่นคือน้ำตาแห่งความเสียใจอะ เพราะควีนถือดาบเพราะมาหมายความว่าอะไรครับ หกไม้เท้า คุณอาจจะออกมาเพราะว่าเอาเจ็บจนทนไม่ไหวเราเจ็บมานานแล้วยืนรอเขาเหมือนกับร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วก็มี หรือเสียใจจนไม่เหลือแล้วอะเหมือนกับเราเฝ้ารอโอกาสมาตลอดคิดว่าเขาจะกลับมาหาเราคิดว่าเขาจะกลับมาเลือกเราใครหลายคนเป็นแบบนั้นหรือใครหลายๆคนอาจจะคิดว่าเพราะโลกนี้เรารักเขามากอะเลยยอมเจ็บยอมเสียใจอยู่แบบเนี้ยเพราะอาจจะยืนอยู่แบบนี้มานานแล้วใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยก็เลยออกมาเป็นหกไม้เท้าครับ หมายความตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงพฤษภาคมเนี่ยชาวราศีพฤษภเริ่มจะเดินออกไปข้างหน้าแล้วเริ่มเดินออกมาจากความเจ็บปวดเริ่มวางมีดลงแล้วเริ่มวางดาบลงแล้วเพราะใครหลายคนอาจจะเสียใจมานานกับปัญหาเรื่องความรักที่อาจจะเป็นไพ่เดอะมูนเข้ามาครับ ปัญหาเรื่องความรู้สึกปัญหาเรื่องการโกหกปัญหาเรื่องการปิดบังหรือเขามีความลับกับเราหรือเขาอาจจะเคยโกหกคบซ้อนมีคนอื่นทำอะไรที่มันปิดบังกันน่ะ เดอะมูนที่นี่ขอทำนายแล้วว่าชาวราศีพฤษภท่านเองเนี่ยคุณก็รู้นะครับว่าเขาทำอะไรกับคุณแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจมากๆแต่เห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงเสียใจก็จริงแต่หวังว่าดวงจันทร์ดวงนี้มันยังคงอยู่อ่ะ นั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภท่านอาจจะรู้สึกว่าเขาทำเราเสียใจเขาทำเราเจ็บปวดแต่ผมคิดว่าคุณหลายๆคนเนี่ยอาจจะหวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาแก้ไขจะกลับมาหยุดทำร้ายกันจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมาเห็นใจกันแค่นั้นแหละก็พอแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือดาบกับเดอะมูนทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์ว่าคนรักคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณยืนรอเขาด้วยความเจ็บปวดเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้นะว่าคุณอดทนกับเขามามากแค่ไหนอะที่ถูกเขาถือดาบไว้ในมืออะถูกเขาทิ้งความเจ็บปวดไว้ให้กับคุณน่ะ หมายความว่าเขารู้นะว่าเขาทำร้ายคุณประมาณนั้น และเห็นไหมครับเดอะมูนเขาก็มีการแอบเห็นคุณผ่านพระจันทร์น่ะ อาจจะมีการผ่านมองแอบส่งแอบผ่านมองผ่านฟังโซเชียลและเห็นว่าคุณเนี่ยหกไม้เท้าแล้ว และเห็นว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเริ่มจะไปแล้ว เพราะฉะนั้นทำนายแบบนี้ครับชาวราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมเนี่ยคุณเริ่มตัดสินใจจะรอเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็มีหรือเหมือนกับอาจจะอดทนครั้งสุดท้ายก็มีอาจจะเดินทางต่อแล้วอาจจะไปต่อแล้วไม่อยากจะกลับไปเจ็บ นะครับอาจจะหลายหลายคนอาจจะพูดว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเมื่อไหร่นะเธอจะเข้าใจกันเมื่อไหร่เราจะรักกันสักทีหนึ่งเรารอจนแบบเนี้ยรอจนฝนหยุดตกรอจนน้ำตาเราไม่มีเหลือแล้วอะใครหลายคนเป็นแบบนั้นก็เลยเดินออกมาได้ เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภท่านที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่หมดรักนะแต่คุณร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแต่คุณหมดอารมณ์หมดความรักหมดความรู้สึกหมดอะไรไปแล้วนั่นเองอะหมายความว่าคุณอาจจะยังรักเขาอยู่เพราะเดอะมูนเห็นไหมครับยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วยังเจ็บไหมยังก็เจ็บเหมือนกับรักไปเจ็บไปก็เลยต้องออกมาเหมือนคนที่หมดแรงแล้วที่ต้องมีน้ำตาหมดแรงแล้วที่ต้องร้องไห้หมดแรงแล้วที่ต้องเสียใจ ทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้ด้วย นี่ครับ Ten of Swords หรือไพ่สิบดาบ ใครหลายคนขอทำนายเลยครับไพ่สิบดาบคือผู้หญิงคนนี้ถูกดาบไปเล่มปักที่ตัวเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ เหมือนคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักนะว่าหัวใจของฉันเนี่ยมันจะเหลือที่ว่างของให้เธอทำร้ายอีกสักกี่แผลมันเหมือนกับไม่เหลือที่ว่างให้เธอทำร้ายแล้วนะหัวใจของเรามันเจ็บไปด้วยหมดแล้วอะเจ็บไปจนเหมือนกับร่างกายเราหมดแรงแล้วใครหลายคนเหมือนกับไพ่สิบดาบเลยเหมือนตายทั้งเป็นเลยอะเราเลยอยากจะบอกเขาเป็นควีนถือดาบเข้ามากับเดอะมูนครับ อยากจะบอกเขาว่าเพราะโลกเนี้ยมีเขาแค่คนเดียวเพราะโลกเนี้ยมีเธอแค่คนเดียวอะเราจึงเสียเขาไม่ได้เราจึงรักเขาแบบนี้เราเคยเราจึงร้องไห้เลยเจ็บปวดเลยรอเขาอยู่แบบเนี้ย นะครับทำไมถึงเจ็บและยังรอก็เพราะเราคิดว่าเรารักเขามากคิดว่าเขาจะสงสารเรา สงสารกันหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นึกเสียว่าสงสารน่ะอย่าลงทัณฑ์ด้วยการทำร้ายกันอีกเลยอย่าลงทัณฑ์ด้วยการทำร้ายหรือลาจาก เพราะฉะนั้นสิบดาบกับคิงถือดาบหมายความว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเรารักเขามาเราถึงเจ็บขนาดนี้เราเสียใจนะที่เราออกมาเนี่ยก็ยังรักอยู่แต่เหมือนกับมันเจ็บจนพอแล้วอะกลัวว่าจะสิบดาบอีกพอแล้วที่ต้องเจ็บแบบนี้พอแล้วเหมือนกับคนที่ตายทั้งเป็นเลยอะคุณอาจจะเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วร้องไห้ไปแล้วเจ็บหนักมากๆอกหักเสียใจร้องไห้หนักมากเลยที่สูญเสียใครสักคนหนึ่งไปเหมือนโลกเนี้ยโลกที่ไม่มีคุณเนี่ยที่ไม่มีเขาเนี่ยก็เหมือนกับโลกเนี้ยก็ไม่เหลือใครอะเพราะเขาเป็นคนที่คุณเนี่ยไว้ใจและรักเขามากๆนะครับเพราะคุณถือดาบเข้ามาหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคอยปกป้องเขาคอยดูแลเขามาตลอดคอยเจ็บแทนเขามาตลอดคอยช่วยเหลือเขามาตลอดแล้วหวังว่าเขาจะกลับมาหาเราอะใครหลายคนคิดว่าเขาจะกลับมาด้วยซ้ำแต่เห็นไหมครับ คนที่เรารักคนที่เราไว้ใจ เราไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราอะ เพราะฉะนั้นคิงถือดาบหมายความว่าเขานั่นแหละคนรักของคุณนั่นแหละอาจจะทำร้ายคุณไปโดยที่เขาคิดว่าเขาทำอะไรคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้ว่าเขาอาจจะปฏิเสธความรู้สึกของคุณไปเขาอาจจะทำร้ายคุณไปเขาอาจจะทิ้งคุณไปเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บในวันที่คุณอาจจะเหมือนกับ คิงถือดาบเหมือนกัน ในวันที่คุณอาจจะขอร้องให้เขาไม่ไปจากคุณในวันที่เขาอยากจะวันที่คุณอยากจะขอร้องให้เขาเลือกคุณกลับมาหาคุณรักคุณหน่อยได้ไหมสงสารกันหน่อยได้หรือเปล่าอย่าทิ้งกันไปได้ไหม แต่เห็นไหมครับคิงถือดาบอะ ความเฉยชาความนิ่งเฉยของเขาคุณอาจจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกว่าทำไมเขาใจร้ายกับเราจัง ทำไมเขาเหมือนกับทำร้ายเราได้ลงคอเสียแรงที่รักเสียแรงที่ไว้ใจเสียแรงที่คอยปกป้องเขาทำทุกอย่างเพื่อเขา เขาทำร้ายเรากี่ครั้งเราก็ทนมาตลอดใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยเราเลยคิดว่าไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นเยือกเย็นแบบนี้ ไม่คิดว่าคนที่รักเนี่ยจะทำร้ายเราลงอ่ะเหมือนกับเราเจ็บปวดเสียใจที่เราไว้ใจเขาเรารักเขาเราไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราอ่ะแต่กลับกลายเป็นเธอที่แทงฉันกลับกลายเป็นเขาเนี่ยคนที่รัก คนที่ไว้ใจสุดท้ายกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอคุณทำร้ายถูกเขาทำร้ายปุ๊บเนี่ย คนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยเห็นไหมครับมีไพ่เดอะมูนในวันนี้ ขอทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นมีไพ่เดอะมูนกับคิงถือดาบเข้ามา ขอตอบว่าดาบที่เขาทิ่มแทงคุณไปดาบที่เขาทำร้ายคุณไปหรือว่าเขาทิ่มแทงหัวใจคุณจนคุณบอกเขาว่าเราเจ็บจนพอแล้วนะหัวใจของเราไม่เหลือที่ว่าให้เธออีกสักกี่แผลแล้วนะหยุดทำร้ายกันได้หรือเปล่าสงสารกันบ้างหรือเปล่า นะครับเพราะเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้กำลังเจ็บจนหมดแรงอ่ะกำลังจะหมดแรงหรือว่าเจ็บจนพอแล้วอะนะครับก็เลยกลายเป็นไพ่เดอะมูนเข้ามาขอทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยกลับถือดาบเจ็บปวดเสียใจในวันนี้ เพราะฉะนั้นขอตอบว่าคนรักของชาวราศีพฤษภอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ทำเย็นชาเฉยชากับคุณไปทำเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยอะทั้งๆที่คุณปกป้องเขาทั้งที่คุณยอมรักเขาดูแลเขาห่วงใยเขาทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยให้เธอพอใจอะ จนกลายเป็นไพ่เดอะมูนเข้ามาครับ ขอตอบว่าความเสียใจของชาวราศีพฤษภในท่านเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์พอคุณตัดสินใจว่าจะไปต่อ ไปเจอสิ่งดีๆไปหาความสุข คิดถึงเพื่อตัวเองบ้างหรือ move on นะครับขอตอบว่า The Moon ครับเขากลับมารู้สึกได้ว่า ทำร้ายคุณเขากลับมาเจ็บปวดเหมือนกับที่คุณทำไว้กับคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้เลยเขามาแอบส่งแอบมองคุณเพราะเห็นว่าคุณเนี่ยกำลังจะไปต่อแล้วเพราะเห็นว่าคุณเนี่ยเริ่มจะเหมือนกับเจ็บจนพอแล้วนะครับ รักเขามากก็เลยเจ็บจนพอแล้วเริ่มเหมือนกับไม่เจ็บแล้วเริ่มแบบออกมาจากความเจ็บปวดร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วอะถามว่ายังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วแต่อาจจะเจ็บเกินกว่าที่จะทนไหวอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Moon กับคิงถือดาบครับ ขอทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเรื่องอารมณ์การพูดจาทะเลาะการใช้อารมณ์ความเฉยชาการนิ่งเฉยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือการปิดบังการหลอกลวงการนอกใจ ขอตอบพอเขาไปเลือกคนอื่นปุ๊บเนี่ย ไพ่ Devil ขึ้นมาเห็นไหมครับ คนที่เขาทำร้ายโกหกนอกใจหรือหลอกลวงคุณหรือทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้เนี่ยขอตอบว่า Devil คือไพ่ของเวรกรรมครับ เขาจะได้รับสิ่งที่เขาทำให้กับคุณคือการที่เหมือนกับดาบเล่มนี้จะทิ่มแทงตัวเขาเองอ่ะเขาจะเสียอย่างแรกเลยคนรักที่เขามากที่สุด ไปเสียคุณไปนั่นแหละและสิ่งที่สองที่เขาจะได้รับคือไพ่ขึ้นมา The Devil ครับเขาจะได้รับเวรกรรมและความเจ็บปวด ไปเจอคนที่หลอกเขาเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าเขาเคยทำร้ายคุณไว้ยังไงอ่ะเขาจะถูกทำร้ายแบบนั้นเขาจะถูกเวรกรรมตามทันครับ สุดท้ายพอเขาถูกเวรกรรมตามทันเนี่ย เขากลับเป็นไพ่ขึ้นมา The Moon ถึงมานั่งแอบมองแอบส่งถึงมาแอบรู้สึกผิดแอบเสียใจแอบรู้สึกเสียดายคุณในวันที่คุณเนี่ยอาจจะเป็นหกไม้เท้ากับคิงถือดาบเข้ามาแล้วอาจจะเป็นวันที่คุณอยู่ได้แล้ววันที่คุณไปแล้ว วันที่คุณตัดสินใจว่าเจ็บจนพอแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่อยู่ต่อมา Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ว่าคุณอาจจะยังรักเขาอยู่แล้วอะแต่เหมือนกับถึงเวลาที่ต้องเป็น Queen ถือถ้วยถือถ้วยกลับคืนมา หมายความว่าอะไรครับคุณอาจจะบอกคนที่คุณรักว่าหยุดสักทีได้ไหม แววตาที่เธอเคยใช้คำพูดที่เธอเคยใช้ ขอใจของฉันคืนน่ะเพราะล้านนาทีที่มีเคยไม่เคยใส่ใจวันที่คุณเจ็บปวดวันที่คุณร้องไห้วันที่คุณเสียใจเนี่ย เขากลับทำร้ายเราเขากลับไปอยู่กับใครอ่ะเขากลับนอกใจหรือเขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณเขากลับไปอยู่กับใครอ่ะ ล้านนาทีที่มีเขาไม่เคยใส่ใจวันที่มีน้ำตาเขากลับไปอยู่กับใครอ่ะมันเหมือนกับไพ่สิบดาบเข้ามาครับ มันหมดแรงแล้วที่จะทนมันหมดแรงแล้วที่จะรักเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะกลับมารักตัวเองคุณอาจจะกลับมามั่นใจในตัวเองคุณอาจจะกลับมาขอใจของคุณคืนน่ะแต่เห็นไหมครับถ้าสั่งใจให้ลืมเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้วถ้าสั่งใจให้เลิกรักเขาได้เราทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านผมขอตอบเลยนะใครก็ตามที่เสียใจร้องไห้หรือกำลังฝนตกแล้วบอกตัวเองว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ย ขอตอบว่าสักวันหนึ่งครับคุณจะกลับมามีความสุขคุณจะกลับมาเจอการมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เพราะควีนถือถ้วยเข้ามากับหกไม้เท้า ขอทำนายว่าดวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่เกินหกเดือนเนี่ยที่เลิกราคนรักกันไปนะ ขอตอบว่าคุณอาจจะมีการ move on ที่ดีขึ้นคุณอาจจะมีคุณค่ามากขึ้นคุณอาจจะกลับมาทำใจได้กลับมาเห็นคุณค่าตัวเองกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมารักตัวเองนั่นแหละ และก็เหมือนกับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับอาจจะไม่หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากความเสียใจ เพราะฉะนั้นทำนายแบบนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนขอตอบว่าคุณอาจจะกลับมาอยู่ได้ คุณจะ move on คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีแต่เกิดใครเลิกรากันไปไม่เกินหกเดือนเนี่ย ขอตอบว่าเขาจะกลับมาขอโอกาส กลับมาเสียใจกลับมาได้รับเวรกรรมกลับมาเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณน่ะก็เลยกลับมาแบบไหนกลับมาแอบส่งกลับมาแอบดูกลับมาแอบมองเรานะครับเพราะรู้ว่าเรากำลังจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ขอตอบว่าไม่ว่ายังไงก็ตามชาวราศีพฤษภหลายท่าน มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตอาจจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอาจจะเริ่มต้นใหม่กับการรักตัวเองการโฟกัสตัวเองการโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน ไม่ต้องมานั่งแบบเจ็บไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมาทนไม่ต้องรอ นะครับเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะบอกว่า เสียใจสั่งใจให้เลิกรักเขาได้เราทำไปแล้วสั่งใจให้ลืมเธอได้เราทำไปแล้วไม่ต้องเจ็บไม่ต้องรออยู่แบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นร้องไห้ให้พอเสียใจให้พอสักวันหนึ่งเลยหกเดือนไปเมื่อไหร่ คุณจะ move on ได้เอง นะครับ อย่างที่บอกไปใครเลิกราคนรักกันไปไม่เกินหกเดือนเขาจะกลับมาแอบมองแอบส่งแอบคิดถึงแอบเสียดายคุณเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ เขาจะกลับมานึกถึงได้เขาจะกลับมาเสียใจเจ็บปวดไม่ที่ทำไว้กับคุณครับ แต่เกิดใครเลิกราไปเกินหกเดือนก็ตอบเลยว่าคุณอาจจะไม่กลับไปแล้วก็ได้นะเพราะเจ็บจนพอเพราะไม่อยากจะถูกเขาทำร้ายอีกเพราะอาจจะเหมือนกับถูกเขาทำแบบนี้มาตั้งกี่ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่าสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่แบบ มีปัญหาความรักเกินหกเดือนนะ ไพ่ใบนี้ครับ King of Cup แล้วก็ Queen ถือถ้วย Queen of Cup กับ King of Cup เข้ามาพระราชาถือถ้วยกับพระราชินีถือถ้วยหมายความว่าคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับคนที่มีศีลเสมอกันน่ะคู่ของคุณคนที่เหมาะสมกันเห็นไหมครับใส่ชุดสีน้ำเงินเหมือนเหมือนกันถือถ้วยเหมือนเหมือนกัน ขอทำนายว่าชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะพบเจอความรักความสุข พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี แต่สิ่งไม่ดียังตามมาอยู่เลยแต่อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละจะเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆหรือยัง เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะกลางปีเป็นต้นไปหรือหกเดือนเป็นต้นไปเนี่ยแหละคุณจะหลุดพ้นจากความรักคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับมีคนมาห่วงใยคุณ รักใครไปเนี่ย ก็จะได้รับความรักอย่างนั้นกลับคืนมาคนที่เข้าใจกันคนที่เหมือนกับอบอุ่นดูแลหัวใจและกันคนที่อยากจะมีชีวิตกับเราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเราพบเจอคนรักที่เหมือนกับเป็นคนที่ห่วงใยคนเข้าใจคนเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นนิสัยเหมือนอายุพอๆกันเลยนะแต่เป็นคนที่เหมือนกับ รู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อเป็นติดคนที่เป็นเหมาะสมกับเราอะคนที่เหมือนกับชอบอะไรเหมือนกันรักอะไรเหมือนกันอาจจะเป็นคนใจดีอบอุ่น ดูแลได้ เข้าใจเราอะไรเงี้ยอบอุ่นสามารถใจอ่อนอ่อนโยนอะไรเงี้ยผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ หรือเพศที่สามก็ดูได้ ขอตอบว่าจะเจอคนที่เหมาะสมคนที่อยากจะมีเราในชีวิตอยากจะเป็นคู่ชีวิต มากกว่าเป็นพันคบเพียงผ่านคบเหมือนกับหลอกให้เรารักแล้วก็ทิ้งกันไปอะไรอย่างเงี้ย พบเจอคนที่อยากจะเป็นคู่ชีวิตมากกว่าการแค่ทางผ่านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแค่เหมือนกับมาหลอกลวงเรามาทำให้เราเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้นะว่าควีนถือถ้วยกับหกไม้เท้าครับ ถ้าเกิดคนที่เขาทำร้ายคุณไปไม่เกินหกเดือนในวันนั้นเนี่ย ขอตอบว่าเขาจะกลับมา เป็นคนดีคนเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นขอตอบว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านคุณอาจจะ เลิกลาคนรักกันไปทั้งที่เขาเคยรักคุณนะ นะครับอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์นอกใจคุณหรือทำผิดศีลผิดธรรมอ่ะแต่เกิดเลิกลากันไปไม่เกินหกเดือนเขาจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมารักคุณกลับมาเป็นคนที่เข้าใจคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณแล้วจะไม่ทำแบบนี้อีกเพราะเขารู้แล้วว่าทำผิดกับคุณไปเนี่ยเขาจะรับเวรกรรมเสียใจเจ็บปวดเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณครับ เพราะฉะนั้นขอตอบเลยครับไพ่ใบนี้ขึ้นมา Nine of Pentacles หรือไพ่เก้าเหรียญ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ว่ากลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะไม่โสดก็ได้นะ แต่เห็นไหมครับเก้าเหรียญคิงถือถ้วย King of Cup กลับมามีคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมามีโฟกัสเรื่องการงานการเงิน การที่อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ เก้าเหรียญขอทำนายว่าเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีพฤษภเริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นเริ่มมีความสุขเริ่มมีคนมาอุปถัมภ์ดูแลดวง move on ไปเจอสิ่งที่ดีๆอ่ะดวงกำลังจะมีความสุขได้อยู่การอยู่คนเดียวก็ได้การเจอคนรักดีเข้ามาก็ได้แต่เห็นไหมครับ สิ่งเก่าๆยังไม่ยอมปล่อยสิ่งไม่ดีกำลังจะตามมาอยู่คุณอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่ดีเนี่ยแหละเขาอาจจะไม่ปล่อยคุณไปเพราะคุณกำลังเจอความสุขกำลังจะกลับมารักตัวเองกำลังจะมีคุณค่าตัวเองกำลังจะมาเจอคนรักที่ดีกว่าเห็นไหมครับภาพเหมือนเหมือนกันเลยอยู่บ้านหลังเดียวกันคนที่อยากแต่งงานกับคุณอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะแต่เขาจะกลับมาเป็นคนดีในที่สุดท้ายก็ได้นะ เพราะเขาอาจจะโดนเวรกรรม นั่นครับนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภว่า King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญ ขอทำนายว่าความรักของชาวราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย King ถือเหรียญครับขอตอบว่าคุณจะพบเจอความมั่นคงคนมาอุปถัมภ์ความรักที่ดีๆเข้ามานะครับขอตอบว่าอะไรที่คุณรอคอยความรักความสำเร็จในชีวิตคุณเนี่ยมีคนมากมายที่อยากจะรักคุณอยากจะดูแลคุณเห็นไหมครับผู้ชายผู้หญิงมากมายที่เป็นภาพของผู้หญิงที่ดีๆผู้ชายที่ดีๆเลยอะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ย เก้าเหรียญครับ เชื่อมั่นในตัวเองมั่นคงในตัวเองมั่นใจในความรักจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนไม่ดี พร้อมจะรักใครด้วยความรักที่จริงใจเป็นตัวเองไว้เถอะและสิ่งดีๆจะเข้ามาคนรักเห็นคุณค่าคุณมากมายเลยนั่นเอง ไพ่ Oracle นะครับผมแนะนำชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ว่า Shine Bright Like a Candle ขอตอบว่าบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยไพ่แนะนำเลยนะเดือนกุมภาพันธ์ว่าใครอาจจะไม่เห็นแสงสว่างของคุณก็จริงแต่คุณเริ่มทำสิ่งดีๆเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองเริ่มเห็นแสงสว่างเริ่มวาดสีขึ้นมาใหม่ได้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ